ตำนานไทยบนล้อเป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงวิถีชีวิต ความคิดสร้างสรรค์และความภาคภูมิใจของคนไทยผ่านยานพาหนะที่เคลื่อนที่บนถนน ตั้งแต่รถจักรยานยนต์รุ่นคลาสสิก รถยนต์โบราณที่ยังคงถูกเก็บรักษาอย่างดี ไปจนถึงรถที่ถูกปรับแต่งอย่างสร้างสรรค์เพื่อสะท้อนตัวตนและรสนิยมเฉพาะตัวของเจ้าของ ทุกครั้งที่ยานพาหนะเหล่านี้เคลื่อนตัวไปบนท้องถนน มันไม่ใช่เพียงการเดินทางแต่เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของผู้คน ความพยายามและความฝันที่สืบทอดต่อกันมารถบางคันกลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่สะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรม ในขณะที่บางคันเป็นตัวแทนของนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่หยุดนิ่ง การปรับแต่งรถให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่นการตกแต่งสีสันที่สะดุดตาการติดตั้งเครื่องเสียงหรือไฟเลดพิเศษ หรือแม้กระทั่งการออกแบบภายในให้สะท้อนความเป็นไทย ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมรถยนต์ที่เข้มข้นและเป็นเอกลักษณ์ การรวมตัวกันของคนรักรถในงานต่างๆ เช่นงานประกวดรถคลาสสิก งานโชว์รถแต่ง หรือแม้กระทั่งการขับขี่ร่วมกันตามเส้นทางท่องเที่ยว เป็นการสร้างชุมชนที่มีความรักและความผูกพันร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือผู้สูงอายุ ทุกคนต่างมีส่วนร่วมในการรักษาและสืบสานตำนานนี้ให้คงอยู่ต่อไป นอกจากนี้การแข่งขันรถในสนามแข่งหรือการขับขี่ทางไกลก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เรื่องราวของรถแต่ละคันถูกจดจำและเล่าขานต่อไป ทั้งในแง่ของเทคนิคการปรับแต่ง การดูแลรักษาหรือแม้แต่การสร้างชื่อเสียงให้กับเจ้าของและชุมชนรอบตัว ยานพาหนะเหล่านี้จึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือในการเดินทาง แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ ความทรงจำและเอกลักษณ์ของประเทศไทยบนท้องถนน ในทุกช่วงเวลาที่พวกเขาโลดแล่นไปบนเส้นทางต่างๆ รถแต่ละคันสะท้อนถึงเรื่องราวของอดีต ปัจจุบันและอนาคตของวัฒนธรรมยานยนต์ไทย ทั้งความเรียบง่ายของรถเก่าที่ถูกอนุรักษ์ไว้ ความทันสมัยของรถรุ่นใหม่ที่ถูกนำมาปรับแต่ง และความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่มีวันสิ้นสุดในการสร้างสรรค์รถยนต์แต่ละคัน ทำให้ตำนานไทยบนล้อยังคงมีชีวิตและเติบโตต่อไปอย่างไม่มีวันหยุด ไม่ว่าถนนนั้นจะเป็นเส้นทางในเมืองใหญ่หรือชนบทที่ห่างไกล การขับขี่การตกแต่งและการรักรถอย่างจริงจังก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันและวัฒนธรรมของคนไทย การเคลื่อนตัวของรถบนท้องถนนจึงเป็นมากกว่าการเดินทาง แต่เป็นการบอกเล่าประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและความภาคภูมิใจที่ฝังอยู่ในจิตวิญญาณของผู้คนทุกยุคทุกสมัย และด้วยเหตุนี้ตำนานไทยบนล้อจึงยังคงถูกเล่าขาน ถ่ายทอดและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่ยังคงเดินตามรอยเท้าเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง ทำให้เรื่องราวของยานพาหนะที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความคิดสร้างสรรค์นี้ยังคงอยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไป